สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ ช่างหนุ่ยจาก พี แอนด์ พี โฮม ดีไซน์ นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวบ้านพักอาศัย สอง ชั้นทรงปันหยานะครับสำหรับเจ้าของโครงการก็คุณพี่ทิพวรรณอมตะเวทินนะครับ สถานที่ก่อสร้างก็ บ้านเกษม ตำบลเกษม อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีครับสำหรับบ้านหลังนี้ฟังก์ชันการใช้งานก็ประกอบไปด้วยนะครับ ห้า ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ หนึ่ง ระเบียงด้านหน้า และก็ หนึ่ง ห้องครัวนะครับ รีวิวจากด้านหน้าก่อนนะครับ สำหรับสีบ้านหลังนี้นะครับ จะใช้เป็นโทนสีโทนเทานะครับ จะมีด้วยกันอยู่ สาม สีนะครับ เทาเข้ม เทากลาง แล้วก็เทาอ่อนนะครับสำหรับเทาเข้มนะครับ จะทาในส่วนของการเปื้อนและก็คานนะครับ ส่วนเทากลางนะครับ จะทาเป็นผนังชั้นหนึ่งนะครับผม แล้วก็เทาอ่อนนะครับ จะทาในส่วนของชั้นสองนะครับ แล้วก็ มีเสาโชว์ คู่ตรงกลางนะครับ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวบ้านมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับงานด้านหน้านะครับ ก็ตกแต่งเป็นงานกระจกนะครับ ทำให้บ้านมีความโมเดิร์นมากยิ่งขึ้นครับผม จากระดับระเบียง ภายในที่ผมยืนอยู่ก็สูงจาก ฟุตบาทรอบบ้านหรือทางเท้ารอบบ้านประมาณ ห้าสิบ เซนนะครับสำหรับเดินขึ้นมาเป็นบันไดสามขั้นนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในนะครับว่าจะมีความสวยงามมากน้อยเพียงไหนครับ สำหรับอลูมิเนียมนะครับ ใช้เป็นอลูมิเนียมสีดำนะครับ กระจกใช้เป็นกระจกสีเขียวใสตัดแสงนะครับ เข้ามาเลยครับ นี่ครับผมห้องโถงครับประมาณนี้เลยครับสำหรับห้องโถงบ้านหลังนี้นะครับ ก็ค่อนข้างกว้างนะครับ พื้นที่ใช้สอยประมาณ สามสิบ ตารางเมตรนะครับ สำหรับห้องโถงนะครับ ออ ขออนุญาตรีวิวจากงานกระเบื้องก่อนนะครับ กระเบื้องใช้เป็นกระเบื้องลายสีเทาควันบุหรี่นะครับ ตัดด้วยบัวพื้นลายไม้สีน้ำตาลอ่อนนะครับ แล้วก็สีภายในนะครับ ใช้เป็นสีเทาควันบุหรี่นะครับ แล้วก็ฝ้าเพดานนะครับ ใช้เป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ ลดหนึ่งสเต็ป แล้วก็ ต่อไปจะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับ ประตูใช้เป็นบานไม้ลามิเนตนะครับ แล้วก็ลูกบิดนะครับ ใช้เป็นลูกบิดแบบก้านโยกนะครับ ยี่ห้อโซลิกนะครับ เปิดเข้ามาเลยครับ ห้องนอนห้องที่หนึ่งก็ประมาณนี้ครับ สำหรับการตกแต่งนะครับ กระเบื้องก็ใช้เป็น สีเทาควันบุหรี่นะครับ ตัดกับ บัว เป็นสีไม้น้ำตาลอ่อนนะครับ แล้วก็ผนังใช้เป็นสีเทาควันบุหรี่นะครับ ฝ้าเพดานเป็นฝ้าแบบฉาบเรียบนะครับ มีดาวไลท์ให้สี่จุด แล้วก็โคมซาลาเปาหนึ่งจุดนะครับผม ส่วนนี้นะครับเป็นสวิตช์และก็ปลั๊กไฟนะครับสำหรับทีมงาน พี เอ็ม พี Home Design นะครับ เราก็ได้ทำเป็นเบรกเกอร์แอร์นะครับ ไว้ ให้สำหรับลูกค้าที่ต้องการติดแอร์ในภายหลัง ก็สามารถ นำแอร์มาติดตั้งได้เลยนะครับ เพราะว่าเราได้ดำเนินการเดินสายไฟไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่สองนะครับ การตกแต่งก็เหมือนกับห้องนอนห้องที่หนึ่งทุกอย่างนะครับ พื้นที่ใช้สอยประมาณ สิบห้า ตารางเมตรครับ ห้องนี้จะเป็นห้องครัวนะครับ สำหรับห้องครัวก็ประมาณนี้ครับ กระเบื้อง เคาน์เตอร์นะครับ ใช้เป็นลายหินอ่อนสีดำนะครับ แล้วก็มีบานซิงค์คู่ให้ สอง จุด แล้วก็บานเตาแก๊สให้ หนึ่ง จุดนะครับ แล้วก็ซิงค์ล้างจานนะครับ การตกแต่งกระเบื้องนะครับ สำหรับห้องครัวก็ใช้เป็นลายหินอ่อนสีขาวนะครับ สีทาเป็นสี เทาควันบุหรี่เช่นกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องน้ำ ที่อยู่ชั้นล่างนะครับ สำหรับทีมงาน พี แอนด์ พี Home Design ก็ได้แบ่งเป็นโซนเปียกโซนแห้งให้ลูกค้าเช่นเคยนะครับ สำหรับส่วนนี้นะครับจะเป็น อ่างล้างหน้านะครับ แบบวางบนเคาน์เตอร์นะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ เคาน์เตอร์นะครับ ใช้เป็นกระเบื้องสีดำนะครับ แล้วก็มีอ่างวางบนเคาน์เตอร์นะครับ ก๊อกใช้เป็นก๊อกทรงสูงนะครับ พร้อมใช้งานแล้วครับสำหรับบ้านหลังนี้ครับ ส่วนนี้จะเป็นกระจกสองหน้าแบบวงรีนะครับ ในส่วนถัดมานะครับ จะเป็นชักโครกนะครับ ยี่ห้อคอตโต้นะครับ แบรนด์มาตรฐานมอกระดับโลกเช่นเคยนะครับ แล้วก็เพาะสายฉีดครับ พร้อมส่งกันแล้วครับสำหรับบ้านหลังนี้ครับ ในส่วนถัดมานะครับ จะเป็นราวพยุงนะครับ แล้วก็ฉากกั้นอาบน้ำนะครับ ใช้แบบเป็นกระจกนะครับ ก่อขึ้นมาประมาณ หกสิบ เซนแล้วก็เป็นกระจก สูงกั้น ขึ้นมานะครับ ในส่วนต่อไปจะเป็น โซนเปียกนะครับ โซนอาบน้ำนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ฝักบัว อาบน้ำนะครับ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เป็น ของสมนาคุณให้ลูกค้า จากทีมงานอยู่แล้วนะครับผม ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูในส่วนของชั้นสองนะครับ สำหรับบันไดนะครับ บันไดนะครับ เราใช้เป็นบันไดไม้นะครับ ลง น้ำยายูนิเทนนะครับ แล้วก็ขัดเคลือบเงา สวยงามกันเลยทีเดียวครับ สำหรับราวบันไดนะครับ ใช้เป็นราวบันไดแบบสแตนเลสนะครับ และก็ราวจับนะครับ ก็เป็นไม้เช่นกันนะครับผม สวยงามมากครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่บนชั้นสองแล้วนะครับ สำหรับชั้นสองก็ประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ แล้วก็ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู ห้องนอนห้องที่หนึ่งของชั้นสอง สำหรับห้องนอนห้องที่หนึ่งบนชั้นสองนะครับ ก็การตกแต่งกระเบื้องใช้เป็นกระเบื้องลายหินอ่อนสีขาวนะครับ สีใช้เป็นสีเทาควันบุหรี่นะครับ และก็ ฝ้าเพดานนะครับ ก็ใช้เป็นฝ้าฉาบเรียบเช่นเคยนะครับ มีโคมซาลาเปาให้หนึ่งจุด แล้วก็ดาวไลท์ให้สี่จุด เหมือนกันทุกห้องนะครับผม ประมาณนี้เลยครับ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนที่สอง ของชั้นที่สองนะครับ การตกแต่งก็เหมือนกับ ห้องนอนห้องที่หนึ่งทุกอย่างนะครับผม สำหรับห้องนี้เป็นห้องนอนห้องที่สามในชั้นที่สองนะครับ ก็การตกแต่งก็เหมือนกับ ห้องนอนสองห้องที่ผ่านมานะครับ แต่ห้องนี้จะพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ จะมีระเบียงสามารถเปิด ประตูออกไปด้านนอกได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็มีระเบียงให้นะครับสำหรับห้องนี้ สำหรับ ราวจับก็เป็นสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับ สามารถชมวิวภายนอกได้นะครับผม โอเคครับ สวยงามกันเลยทีเดียวครับ เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากที่ผมได้พาเข้าไปชมภายในของบ้านหลังนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะถูกใจไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับ ใครที่สนใจสร้างบ้านก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ ช่างหนุ่ยจาก พี แอนด์ พี Home Design นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ